มีคนที่สนใจที่จะมาเรียนเพื่อเป็นอาชีพเนี่ยเยอะนะครับ แต่ว่าคือด้วยความที่คนที่เก่งจริงๆเนี่ยโดยมากเขาก็จะไม่ได้มาทำเป็นลักษณะการสอนนะครับ
อืม
แล้วก็จริงๆที่เราเปิดตรงนี้มาเนี่ยหลักๆก็คือไม่ได้คาดหวังเรื่องเงินเลย อันนี้ต้องเรียนนำตรงจริงๆเราคาดหวังว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสัมภาษณ์นักเรียนคนล่าสุดของทาง Modify Watch นะครับ อันนี้เดี๋ยวรบกวนช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงว่าอ่าเราชื่ออะไรแล้วก็ปัจจุบันทำอะไรอยู่และทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนคอร์สซ่อมนาฬิกา
ชื่อจอยค่ะก็ที่ที่บ้านเป็นร้านซ่อมนาฬิกาอยู่แล้ว
อืม
ก็มาเพิ่มเติม Chronograph
อืม
ให้มัน
ปก
เชี่ยวชาญมากขึ้น
ครับปกติที่บ้านนี่คืออ่าทำกิจการอยู่ที่กรุงเทพไหม
อยู่หาดใหญ่ค่ะ
อ๋ออยู่หาดใหญ่มีคนจากหาดใหญ่มาเรียนหลายคนเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือนที่ตลาดหาดใหญ่เนี่ยคือร้านซ่อมที่แบบเขาเรียกอะไรอะไม่เหมือนในกรุงเทพที่มีทางเลือกเยอะหาดใหญ่จะกินพื้นที่ทั้งบนทั้งล่างด้วยคือหมายถึงลูกค้าเนี่ยสามารถกินพื้นที่จังหวัดรอบๆได้ด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็น feedback ที่ผมเคยสัมภาษณ์นักเรียนมาก่อนมีหลายคนเหมือนกันนะครับที่มาเรียนอันนี้ต้องถามนิดหนึ่งว่าอย่างตอนที่อ่าคุณพ่อน่าจะเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับคุณพ่อทำมาแล้วเรามี
ค่ะ
passion เหมือนคุณพ่อหรือเปล่าครับถึงอยากที่จะทำต่อจากทางคุณพ่อ
คือพอได้ลองทำแล้วรู้สึกว่าเออมันทำทำได้อืมก็เลยรู้สึกว่าอยากรู้มากขึ้นไปอีก
มันใช่ ทำได้ อืมจริงๆแล้วต้องบอกอย่างงี้ครับว่าอ่าทักษะเรื่องการซ่อมนาฬิกาณปัจจุบันเนี่ยคือเท่าที่ผมสัมภาษณ์นักเรียนมาหลายคนเนี่ยคือมีคนที่สนใจที่จะมาเรียนเพื่อเป็นอาชีพเนี่ยเยอะนะครับแต่ว่าคือด้วยความที่คนที่เก่งจริงๆเนี่ยโดยมากเขาก็จะไม่ได้มาทำเป็นลักษณะการสอนนะครับ
อืม
แล้วก็จริงๆที่เราเปิดตรงนี้มาเนี่ยหลักๆก็คือไม่ได้คาดหวังเรื่องเงินเลย อันนี้ต้องเรียนตามตรงจริงๆเราคาดหวังว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนกับทุกวันนี้ช่างซ่อมมันน้อยมากในตลาดทางเลือกของคนที่จะมาซ่อมนาฬิกาเนี่ยถ้าอยู่พื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ยิ่งน้อยลงไปอีกนะครับคือเราก็เลยเอออยากจะทำตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เป็นสร้างคนที่แบบเออเริ่มมีความสนใจให้ให้สามารถทำมันอาชีพได้จริงนะครับแล้วอ่าอันนี้น้องจอยใช่ไหมครับ
ค่ะ
น้องจอยนี่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าน้องจอยมาเรียน Chronograph เลยตั้งแต่วันแรกเลยเพราะว่าได้มีการคุยกันก็คือน้องจอยคือที่บ้านเหมือนกับผ่านการซ่อมนาฬิกามาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกัน
อ่า
เคยแกะเครื่องเคยอะไรพวกนี้มาก่อนก็เลยมีความเชื่อมั่นว่าไม่ต้องเรียน basic ละก็คือกระโดดมาเรียนคอร์ส Chronograph ได้เลยนะครับนี่ต้องถามก่อนว่ามาเรียนแล้วเป็นไงบ้าง
ดีค่ะบรรยากาศก็ดีสอนดีค่ะอืม
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยหลัก ๆ คือที่เราจะได้ feedback กับทางลูกศิษย์ที่มาเรียนก็คือว่า มันเป็นคนที่เขาซ่อมจริง ๆ มาสอน นี่คืออย่างหนึ่ง คือทุกวันนี้เราก็รับงานซ่อมอยู่ทุกแบรนด์เลยนะครับ แล้วก็ความรู้ที่ถ่ายทอดเนี่ยมันจะเป็นในเชิงลึก ลึกเลย
ใช่
ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่มีพื้นฐานมาก่อนจะรู้เลยว่า Chronograph เนี่ยไม่หมู
อ่ะ
<laughs> ไม่ไม่หมูเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะมาก โดยเฉพาะ Chronograph ที่เป็น automatic
อืม
ใช่ แล้วก็คือ pattern ที่ใช้ในการถอดประกอบเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าจะซับซ้อนกว่า automatic หรือระบบ อ่า automatic ที่เป็นควอตซ์เยอะค่อนข้างเยอะ ทีนี้ต้องถามว่าความรู้ที่เราได้รับจากการที่มาเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเอ่อเข้าใจขั้นตอน
อืม
อ่าแล้วก็ได้ทำจริงๆได้ลงมือทำจริง
อืมได้ลงมือทำจริง
ๆมันก็เลยเรียนรู้ได้เร็ว
อืม ๆ ส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าทางนี้อาจจะ น้องจอยอาจจะมีพื้นฐานมาก่อนแล้วด้วย ใช่ไหมครับ มันก็เลย
หน่อยค่ะ
จะไม่ได้เยอะ แต่ว่าพอมาเรียนปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเชื่อมทำให้เราแบบ
อ่า
ทำเข้าใจกลไกมันมากขึ้น
ใช่
รู้สึกยังไงอะครับ หลังจากที่เราเรียนมาได้สักประมาณวันนี้วันที่ สี่ รู้สึกว่าคุ้มค่ากับที่เราเดินทางมาเรียนไหม แล้ว อ่า คิดยังไงกับการสอนของที่นี่ของอาจารย์ครูผู้สอนบ้างครับ ช่วยแชร์ให้ฟัง
คุ้มค่ามากค่ะคือได้ได้ลงมือทำเลยแล้วก็ได้รู้แบบทริคเล็กๆน้อยๆจากคนที่มีประสบการณ์ก็
อืม จริง
มันต้องใช้เวลาถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาเรียนตรงเนี้ยเราก็ต้องใช้เวลานานในการเรียน
ๆอืม อืม เหมือนเป็น shortcut
อืมใช่
นะครับ คือง่าย ๆ ว่า คือจากเดิมทีถ้าเกิดเราซ่อมเนี่ย บางทีถ้าไม่มีนาฬิกาให้เล่นเนี่ยก็ยากที่จะ ที่จะได้ทำจริง ๆ
ใช่
ส่วนหนึ่งก็คือต้องมีเครื่องมาให้ทำด้วย ถอดประกอบด้วย แล้วก็รวมถึงผมว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นฐานที่ ที่ใช้ในการต่อยอดได้ดี เพราะว่าได้แกะจริง ได้ประกอบจริง คือถ้าเราทำสำเร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะเริ่มรับงานได้แล้วว่า เออ งานแต่ละอันเป็นยังไง กับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเห็นวันนี้ อาจารย์ซันพาไปศูนย์อะไหล่ด้วยใช่ไหม
อ่าใช่
จริง ๆ ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับลูกศิษย์ที่มาเรียน เพราะว่าผมเชื่อว่าศูนย์อะไหล่ในกรุงเทพเนี่ยที่ดัง ๆ มีไม่กี่รายนะครับ อาจารย์เขาจะแนะนำหมด ข้อดีก็คือว่าลูกศิษย์ที่มาเรียนเนี่ยนอกจากได้ ได้ความรู้ในศาสตร์ของเรื่องการซ่อมนาฬิกาแล้วนะครับ ก็คือก็จะได้รู้ด้วยว่า เฮ้ย ในวงการนี้เขาซื้อของกันที่ไหน นี่เป็นประโยชน์อย่างมากเลย
ได้ประกอบอาชีพได้จริงเลย
ครับ ได้จริงเลย อันนี้ผมสัมภาษณ์มาลูกศิษย์มาเยอะมากนะครับ ก็ทุกคนที่มีความตั้งใจและอยากเดินในเส้นทางนี้จริงๆเนี่ย ก็ผมเชื่อว่าที่นี่เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าราคาค่าเรียนก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ ถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับในเรื่องของความรู้ connection กับสถาบัน แล้วก็แหล่งในการซื้ออุปกรณ์นะครับ อยาก อ่า ให้น้องจอยฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้ว ลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะมาเรียนไม่เรียนดียากไปไหมหรือยังไงฝากหน่อย
ก็เรียนที่นี่ก็ครบจบที่เดียวก็คือได้ทั้งความรู้ได้ทั้ง connection แล้วก็ได้ทั้ง ที่ซื้ออุปกรณ์จริงๆ ที่เขาใช้แบบ
อืม
ช่างมืออาชีพเขาใช้กันจริงๆ
อืม ครับผมโอเคถ้ายังไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องจอยมากนะครับที่มาให้สัมภาษณ์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ